ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้นำสรรพสัตว์ข้ามพ้นอาสวะ เข้าสู่แดนเกษมคือพระนิพพาน อันเป็นแดนบรมสุขด้วยเสียงเกล้า ขอกราบแทบเท้าพระเถรานุเถระ ขอกราบคารวะเพื่อนสหธรรมิก และขอเจริญพรนะญาติโยมเจ้าของรายการธรรมะยามบ่ายกับหลวงตามานัส วันสองวันนี้ได้อ่านข่าวพบ พระภิกษุที่ไม่มีสังกัด ข่าวก็ว่าอย่างนั้นนะ คือพระพระภิกษุที่ ไม่มีสังกัดวัดอยู่ คือขับรถพ่วง ตระเวนไปตามที่ต่างๆ แล้วก็ เมื่อมีการขอให้หยุดรถ สอบถามไปท่านก็บอกว่า ท่านบวชแก้บน เลยไม่ได้อยู่วัดไหนเป็นหลักแหล่ง หลวงตานั้นก็ เลยมีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีความเข้าใจผิดอะไร ก็ขอเผือก มันไม่ใช่เฉพาะ ผู้ที่มาบอกว่าบวชแก้บนเท่านั้น แม้แต่ผู้ที่เข้าไป เข้าไปเพื่อทำให้เกิดเหตุการณ์ที่สงบลง นั้นก็มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของการบวชแก้บน นั้นว่าการบวชแก้บนนั้นไม่ต้องมีวัดปฏิบัติอะไร ไม่ต้องทำวัดเช้าทำวัดเย็น ไม่ต้องสังกัดวัดไหน ไม่ต้องทำที่มีคำสอนไว้ว่า ภิกษุพึงทำสิบประการ ได้แก่สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นเที่ยวออกบิณฑบาต แล้วก็ปลงอาบัติ และอื่นๆอีก ไม่จำเป็นต้องทำอันนั้นเป็นความคลาดเคลื่อน หลวงตาก็เลยขอเผือกว่านะที่ถูกแล้วเนี่ยเราเปรียบเทียบอย่างนี้ แล้วก็อยากให้เข้าใจกันโดยทั่วไปว่าการไปบนบนบานศาลกล่าวอะไรก็ตามเหมือนกับว่าเราได้ เราได้ไปติดหนี้ ใครสักคน นะที่เราเองนั้นต้องการความช่วยเหลือจากเขา นั่นเช่นเราเองขาดแคลน เงินที่จะต้องใช้ แก้ปัญหาอะไรสักอย่างก็ไป ก็ไปขอ นั่นยืมหยิบยืมใครสักคนหนึ่ง แล้วก็มีกำหนดใช้คืน เราก็เป็นหนี้ เมื่อเป็นหนี้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องขนขวายมากกว่าคนที่เขาไม่เป็นหนี้นะ นะต้องมีคนความขนขวายมากกว่าในการ ทำหากิน นั่นก็คือว่า ไหนจะต้องทำมาหากินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวแล้วยังต้อง หนักขึ้นไปอีกคือจะต้องทำมาหากินเพื่อที่จะ เอาเงิน ส่วนที่เราทำเกินทำทำงานเกินเนี่ย ส่วนที่เราทำงานเกินนั้นเอาไปใช้หนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าพอเราเป็นลูกหนี้ เราจะนอนขี้เกียจแล้วมีใครมาถามบอกอ๋อ ผมเป็นหนี้เขาครับเลยไม่จำเป็นจะต้องขยันทำมาหากิน มันเป็นไปไม่ได้ เช่นเดียวกันการที่เราไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ก็ตามเนี่ย นั่นแสดงว่าเราได้เป็นหนี้ละ นั่นพอเราเป็นหนี้ปุ๊บเช่นเราไปบนบานศาลกล่าวว่า ขอให้เรานั้นประสบความสำเร็จ หรือว่าขอให้เรานั้นหายจากโรคภัยไข้เจ็บ เราจะบวชให้ ซึ่งแน่นอนละคนที่ไม่เป็นหนี้เวลาทำงานก็ไม่ต้องทำงานหนัก ก็ทำงานตามที่เราคิดว่าเพียงพอต่อการที่เราจะใช้ดำเนินชีวิต นะใช้ดูแลครอบครัวแล้วก็มี มีสตังค์เหลือเก็บไว้ใช้ยามที่เรา แก่เฒ่าหรือยามที่เราเดือดร้อนจะได้สตังค์นั้นที่เก็บ หอมรอมริบไว้นั้นมาใช้สอย การที่เราบวชแก้บน ก็เป็นลักษณะนั้น คือพระหรือแม่ชีหรือ หรือคนที่ไปบวชแก้บนเนี่ย นั้นไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นชีก็ตาม จะใช้ชีวิตแบบพระปกตินั้น ไม่ได้ พระปกตินั้นท่านไม่สวดมนต์ไหว้พระท่านก็เดือดร้อนน้อย เพราะท่านไม่ต้องไปทำใช้หนี้ใคร แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพระที่ไปบวชบะบวชแก้บนนั้นท่านต้องทำใช้หนี้เขา ถ้าเกิดปรากฏว่าท่านบวชแล้วท่านอยู่เฉยๆแล้วจะเอาหนี้ที่ไหนไปให้เขา ไม่ใช่บวชแล้วมัน มันปลดหนี้ได้นะ นั่นเหมือนกับว่าไม่ใช่ว่าเราเองนั้นทำงานแล้วเนี่ยมันปลดหนี้ได้นะ มันต้องทำงานหนักมันจะมันมันจึงจะปลดหนี้ได้ หรือว่าไม่ทำงานยิ่งหนักใหญ่เลยเอาเงินเข้ามาใช้แล้วนี่ก็นอน เอกเขนก เมื่อเขามาทวงถามทำยังไงนะ ไม่ทำงานเพราะผมเป็นหนี้นะมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ นะการบวชแก้บนไม่มีวัดปฏิบัติวัดปฏิบัตินั้นก็ต้องปฏิบัติให้ตัวเองส่วนหนึ่ง แล้วก็ปฏิบัติเพื่อที่จะได้อุทิศบุญกุศลให้กับคนที่เราไปบนบานศาลกล่าว ด้วย ปกติแล้วเขาสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิสักสิบนาที เขาก็สะสมบุญสิบนาทีไว้ใช้ ให้บุญนั้นทำหน้าที่ในการประคับประคองชีวิต แต่เราเนี่ยนั่งสมาธิสิบนาทีสำหรับใช้ประคับประคองชีวิตแล้ว เรายังต้องนั่งสมาธิเพิ่มขึ้นไปอีกเพื่อ เอาส่วนที่เราเพิ่มนั้นน่ะไปใช้หนี้ คือไปแก้บน อย่าไปเข้าใจว่าเมื่อเราบวชแล้วเนี่ยเป็นการปลดละไอ้เรื่องที่เราไปบนบานศาลกล่าว ไม่ใช่ และมันจะมีโทษร้ายแรง มีโทษร้ายแรงอย่างเช่นที่ พระที่ท่านเข้าใจผิดคิดว่าเราบวชแก้บนแล้วเราก็จะไปเที่ยวไปไหนก็ได้พอมีใครมาถามก็บอกบวชแก้บนพอบอกอย่างนั้นปุ๊บ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะที่จะต้องทำหน้าที่ในการดูแลวัดปฏิบัติของพระสงฆ์ที่ เกะกะ นั่นก็ปล่อย เพราะว่าอ๋อนี่เขาบวชแก้บนเขาก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไร ไม่ใช่ ต้องรู้กันโดยทั่วไปว่าต้องทำงานหนักต้องมีวัดปฏิบัติที่เข้มกว่า ไม่งั้น คนที่ไปบนบานศาลกล่าวให้ท่านนั้น เอาตายนะ นั้นก็อยากจะให้พวกเราหรือว่าครูบาอาจารย์ที่ไปรับพระที่มาขอบวชแก้บนหรือไปรับ แม่ชีที่มาขอบวชชีแล้วก็บอกจะบวชแก้บนนั้น เราต้องสอน ต้องสอนเพราะว่ามีเหมือนกันครั้งหนึ่งนะ โยมมาเล่าให้ฟังว่าไป ไปบวชชีพราหมณ์ ในช่วงเข้าพรรษาแห่งหนึ่ง คือไม่ได้บวชแก้บนอะไรนะไปบวชปกตินะพอถึงเช้าก็ออก ลุกขึ้นมาทำวัดนะแล้วก็หลังจากนั้นแม่ชี ที่ไปบวชนั้นก็จะต้องทำกิจกรรมต่างๆเช่นถูศาลาเตรียมน้ำฉันน้ำใช้ เตรียมภาชนะรองรับภัตตาหารที่ พระคุณเจ้า ไปบิณฑบาตมา แล้วก็มารวมไว้ที่โรงฉัน แต่มีแม่ชีสองสองท่านนะที่ไปบวชในนั้นด้วย แล้วก็เมื่อมีใครมาถามก็บอก ฉันบวชแก้บน ไม่ทำอะไรอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้องทำ นะต้องทำแล้วทำหนักกว่าด้วยเราก็ต้องพูดกับตัวเองว่าไอ้นี้ทำให้กับตัวเอง ส่วนอันนี้เนี่ยทำให้กับที่เราไปบนบานศาลกล่าวไว้ไม่งั้นนะไม่ นะที่ทางใต้ก็เรียกเหมยนะ ไม่ขาดหรือว่า ผลของการบนบานศาลกล่าวนั้นไม่หายเราจะเดือดร้อนใจในภายหลัง จึงฝากไว้อีกครั้งหนึ่งว่า ช่วยอบรมด้วยว่าคนที่จะบวชแก้บนนั้นจะต้องทำงานหนัก ดังนั้นเวลาจะมาบวชแก้บนกับที่ ที่หลวงตาพำนักอยู่เนี่ยบอกได้เลยว่า เราจะบอกเลยว่าบวชแก้บนแล้วจะมาบวชแค่สองวันสามวันนั้นไม่รับหรอก อย่างน้อยต้องมีสิบห้าวัน นั้นอย่างน้อยต้องมีสิบห้าวันไม่ใช่เราอยากจะให้ ให้คนที่มาบวชแก้บนอยากอยู่ อยู่เราเราจะได้เออ ความชื่นใจในการที่มีคนมาอยู่วัดเราเยอะๆเขาศรัทธาวัดเราเยอะๆไม่ใช่ แต่มันมีหน้าที่ที่จะต้องทำกับคนที่มาอยู่ใน ความดูแลของเราเช่นจะต้องดูว่าเขาจะกินเขาจะอยู่อย่างไรเขามีอะไรบ้างที่เราจะต้องคอยสนับสนุนเขา นั้นเราก็ต้องคอยอบรมสั่งสอนเขา มากและเข้มงวดขึ้น หลายคนทีเดียวที่มาบวชก็จะรู้ดีว่าที่ที่หลวงตาพำนักอยู่นั้นทำอย่างนั้น แม้ในช่วงที่เราเองนั้นได้ยกเลิก ไม่ รับ แม่ชี มาอยู่ที่วัดคือบวชได้แก้บนก็ได้แต่ว่าต้องอยู่ที่บ้าน ตอนนี้อยู่ที่บ้านทำยังไงหลวงตาก็ต้องบอกว่าทุกวันเนี่ย นะหลังจากที่ทำภารกิจที่บ้านแล้วเช่นอาจจะช่วยดูแลทำความสะอาดอะไรหุงข้าวหุงปลาให้ลูกหลานแล้วก็ต้องมาวัด แล้วก็มานั่งสมาธิสวดมนต์ ตลอดจนต้องทำอะไรต่างๆที่เป็นกิจกรรมที่ควรทำเช่นกวาดลานวัด ดูแลศาลาดูแลโรงฉัน แล้วก็ อธิษฐาน ให้กับผู้ที่เราไปบนบานศาลกล่าวว่าเราได้ทำแล้วนะนี่เป็นบุญนะที่เรา มาชดใช้ที่เราได้ประโยชน์จากการที่เราบนบานแล้วประสบความสำเร็จ เป็นอย่างนั้น นะเราก็ต้องมาทุกวันแล้วก็หลวงตาก็ไม่ใช่ว่าพอเข้ามาแล้วเราจะต้อง ให้เขารอก็ต้องทิ้งภาระอื่นๆ ในการที่จะต้องทำหน้าที่ในการดูแลเขา เป็นพิเศษ มาอบรมให้เขานั่งสมาธิ เราก็จะต้องสอนให้เขาเดินจงกรมแม้ว่าจะมีคนเดียวก็ตามก็ต้องทำ นี่เป็นเรื่องที่ครูบาอาจารย์ นั้นควรจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษไม่ใช่ว่าพอรู้ว่าเขามาบวชแก้บนปุ๊บก็เอา เขาบวชแก้บนมีใครถามโอ้ยเขาบวชแก้บนอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดปรากฏว่ามีใครมาถามที่มี นักบวชที่ที่มาบวชแล้วก็เป็นแม่ชี ไม่โกนผมบ้างมาเดินจงกรมมากวาดลานวัด แล้วมีใครมาถามก็บอกอ๋อนั่นน่ะ เขาบวชแก้บนก็ต้องทำงานหนักหน่อย นั้นต้องปฏิบัติมากหน่อย จะได้เอาที่ งานหนักและปฏิบัติมากนี่นะ ไป ปลด นะที่เราไปปลดเปลื้องที่เราไป บนบานศาลกล่าวไว้ ในที่สุดนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นมีปัญญาสว่างไสวรู้ถูกเห็นถูกและช่วยกัน ได้แนะนำตักเตือนสำหรับผู้ที่จะบวชแก้บนว่า เมื่อเราทำไปบวชแล้วต้องมีหน้าที่อย่างนั้นไม่อย่างนั้นแล้ว การบวชแก้บนนั้นสูญเปล่า
หนักแน่นในที่ติ
ขอเจริญพร